ส่องชีวิตลูกชายเศรษฐีวัย 9 ขวบ แต่รถหรูเพียบ แถมมีคฤหาสน์ตั้งแต่ 6 ขวบ เรียกได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีตัวจิ๋วของจริง เมื่อเด็กชายคนหนึ่งที่มีอายุเพียง 9 ขวบ แต่มีทรัพย์สินมากมาย ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์หลายคัน เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไว้เดินทางรอบโลก แถมยังเป็นเจ้าของคฤหาสน์ตั้งแต่อายุ 6 ขวบ มหาเศรษฐีจิ๋วมีชื่อว่า มูฮัมหมัดอาวัน มุสตาฟา เป็นลูกชายของอิสไมลา มุสตาฟา มหาเศรษฐีชาวไนจีเรีย ผู้เป็นเจ้าของโรงแรมหลายแห่งในไนจีเรียและดูไบ และเขายังเป็นที่รู้จักของผู้คนจากการใช้ชีวิตสุดหรู ชื่นชอบการอวดความมั่งคั่ง มีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคนบนอินสตาแกรม ส่วนมูฮัมหมัดผู้เป็นลูกก็ไม่น้อยหน้า เด็กชายมักจะโพสต์รูปภาพแสดงถึงความมั่งคั่งตามรอยพ่อ จากรูปบนอินสตาแกรมจะเห็นเด็กชายสวมแบรนด์เนมทั้งตัว และมีซุปเปอร์คาร์มากมาย ทั้ง Lamborghini Aventador Bentley Flying Spur และ Ferrari ไม่เพียงเท่านี้ในวันเกิดครบรอบอายุ 6 ขวบของมูฮัมหมัดมุสตาฟา ได้มอบของขวัญที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกให้แก่ลูกชาย นั่นก็คือคฤหาสน์ที่มีการตกแต่งครบครัน พร้อมระบุแคปชั่นว่า การได้เป็นเจ้าของบ้านของตัวเอง ถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีที่สุด มันไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้ การได้เป็นเจ้าของบ้าน เป็นความรู้สึกที่ทำให้ชีวิตทุกวันมีค่าอุ่นใจ ว่าไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ยังมีที่ให้ไป สถานที่ที่ไม่เคยตัดสินคุณ และพร้อมต้อนรับคุณเสมอ ยินดีด้วยนะลูกสำหรับบ้านใหม่ นี่คือของขวัญวันเกิดจากพ่อ ซึ่งอย่างไรก็ตาม แม้มุสตาฟาจะแสดงทรัพย์สมบัติที่เขามีบนโซเชียล แต่เขากำลังเผชิญข้อหาทางกฎหมาย หลังถูกกล่าวหาว่าฟอกเงินมากกว่า 10 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 445 ล้านบาท จากรายงานท้องถิ่น เขาถูกควบคุมตัวเพื่อรอการพิจารณาคดี แต่ภายหลังได้รับการประกันตัว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ